มีเรื่องราวให้อัปเดตเยอะเลยทีเดียวสำหรับราชินีนักบู๊กุ้งพลอยกนิษฐรินพัชรภักดีโชติหรือที่รู้จักกันดีในชื่อติ๊กบิ๊กบราเธอร์ที่มีข่าวกิ๊กกักกับนักแสดงวัยรุ่นโบ๊ทยงยุทธซึ่งมีอายุห่างกันถึง สิบสาม ปี จนหลายคนมองว่าอาจจะกลายเป็นคู่รักข้ามรุ่นคู่ใหม่ของวงการบันเทิงหรือเปล่า โดยทั้งหมดนี้เจ้าตัวก็ได้ออกมาเปิดใจแบบจัดเต็มกลางงาน ฉลองครบรอบ สอง ปี Top One Second Anniversary ก่อนที่จะถูกหนุ่มรุ่นน้องโบ๊ทยงยุทธโชว์ซีนหวานออกสื่อเรียกเสียงกรี๊ดด้วยการนำช่อดอกไม้มามอบให้เป็นกำลังใจกลางวงสัมภาษณ์เมื่อถูกสอบถามเกี่ยวกับรักครั้งใหม่ กุ้งพลอยเปิดเผยว่าอันนี้ต้องบอกก่อนนะคะ ว่าเขาเป็นน้องเป็นน้องที่แบบสนิทมากๆ เราก็มีผู้จัดการคนเดียวกัน กระแสข่าวที่ออกมาอาจจะเพราะเราเจอกันบ่อย สมมุติว่าเรามีงานอีเวนต์เราก็จะไปแล้วก็เจอกัน ซึ่งพอเราเจอกันเราก็จะแบบว่าถ่าย ติ๊กต็อก ด้วยกัน ยืนยันว่าเป็นแค่พี่น้อง แต่มีโอกาสมากกว่านั้นไหมหนุ่มโบ๊ทตอบขึ้นมาเลยว่า อันนี้เป็นเรื่องของอนาคตแฟนๆก็ต้องมาลุ้นกันแล้วล่ะค่ะว่า คู่นี้จะเป็นแค่พี่น้องต่อไป หรือจะเปลี่ยนสถานะเป็นคู่เลิฟไหม เมื่อฝ่ายชายพูดออกตัวว่าตอนนี้เป็นแค่พี่น้อง แสดงว่าอนาคตก็มีสิทธิ์ลุ้น เพราะเจ้าตัวก็ให้สัมภาษณ์ว่าส่วนตัวไม่ได้โฟกัสเรื่องอายุ